สวัสดีครับก็กลับมาดูดวงรายวันกันครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะครับ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 7 ค่ำเดือน 3 ปีเถาะนะครับจศ1385 นะครับ ก็ในวันนี้ก็เป็นวันเสี่ยงโชคของหลายท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิป ต่อไปนะครับเพราะว่าผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับก็สามารถนำไปใช้ในการวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับเพราะว่าผลการทำนายจะมีแค่วันต่อวันเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ผลการทำนายไม่ดีก็พรุ่งนี้ฟังใหม่ครับเพราะการทำนายมีแค่ผลแค่24ชั่วโมงนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ อยากจะดูดวงการส่วนตัวก็สามารถทักมาที่ไลน์แอดที่ปรากฏบนหน้าจอนี้หรือแม้กระทั่ง เจอคุณหนุ่มได้ในแอปดวง360ด้วยเช่นกันนะครับ เราก็กลับมาดูดวงรายวันกันต่อเลยนะครับว่าดวงรายวันในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอาทิตย์เป็นเช่นไรเราเริ่มที่ชาววันอาทิตย์ก่อนนะครับ เราก็จะดูว่าโอเคเริ่มที่โชคลาภก่อนโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Death นะครับถ้า The Death ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้โชคลาภจะไม่เข้านะครับชาววันอาทิตย์รอไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาสู่กันในแง่การงานนะครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่9ดาบนะครับถ้า9ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันอาทิตย์อาจจะต้องมีเรื่อง กังวลแก้ไขในแง่ของการงานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นพยายาม วางแผนตั้งรับไปเผื่อด้วยนะครับรวมทั้งคนทำค้าขายด้วยนะครับ อาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขในแง่ของการงานการค้าการขายต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาสู่กันในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ให้เด็กถือดาบนะครับถ้าเด็กถือดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ในแง่ความสัมพันธ์ของคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันอาทิตย์อาจจะมีเรื่อง ขัดแย้งกันในแง่ของความคิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติดีนะครับเวลาคุยกันเอาน้ำเย็นเข้ารูดนะครับอะไรที่ หนักที่พอหน่อยก็ให้อภัยกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่3ไม้นะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดวันอาทิตย์ก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่5ไม้นะครับถือว่าวันนี้ชาววันอาทิตย์ให้ระวังนะครับอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันคาดคิดอาจจะเป็นภูมิแพ้เป็นลมบัดอะไรต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายนะครับให้รีบทานยาพบแพทย์นะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุต่างๆเล็กน้อยไว้ด้วยเผื่อไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่สุขภาพนะครับ ต่อมาเรารู้ในแง่ของเลขนำโชคครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับวันนี้นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ก็คือ หมายเลข22นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข56นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ จะเป็นหมายเลข 04 นะครับ 22 นะครับ 56 แล้วก็ 04 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาเล่าสู่ฟังด้วยนะครับโอเคจากนั้นเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับว่า ชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรสำหรับชาววันจันทร์ หรือต้องระวังไหมอะไรต้องตั้งกรรมไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ Judgment นะครับถือว่าจะมีโชคลาภหลังกลางพอได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สองไม้ครับถือว่าวันนี้การงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับ มีความร่วมมือกันในที่ทำงานค่อนข้างดีแล้วก็คนค้าขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนระดับกลางๆได้นะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่สามไม้ถือว่าความรักก็ยังหวานชื่นดีอยู่ครับยังไปได้ได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่หนึ่งถ้วยถือว่าความโสดวันจันทร์นะครับก็ยังมีสานต่อความรักไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงดาบนะครับคิงดาบถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากในแง่สุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคของชาววันจันทร์หมายเลขแรกในวันนี้ก็คือหมายเลข 63 นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลข 88 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข 96 นะครับ 63 นะครับ 88 แล้วก็ 96 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ลองไปเช็คกันดูนะครับได้ผลไงก็มาเล่าสู่ฟังบ้างนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาวอังคารกันต่อเลยนะครับว่าชาวอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไม่มีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมครับสำหรับชาวอังคารครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เดอะเดียแสดงว่าวันนี้โชคลาภยังไม่เข้านะครับชาวอังคารเราไปก่อนนะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของการงานนะครับการงานของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่5ดาบนะครับถือว่าวันนี้ชาวอังคารให้ระวังนะครับอาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไข เกิดขึ้นในแง่ของการทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็ คนที่ค้าขายก็เช่นกันนะครับอาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอาจจะ ยอดขายไม่ได้ตามเป้าหรือลูกค้า มีปัญหากับลูกค้าหรือว่าลูกน้องก็ได้นะครับต้องให้ระวังไว้ด้วยนะครับในแง่การงานของชาวอังคารวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่กันในแง่ความรักนะครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่อัศวินไม้นะครับถือว่าวันนี้ความรักก็ยังหวานชื่นอยู่นะครับสำหรับชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่6ดาบนะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดวันอังคารก็เป็นวันที่อาจจะต้องปรับความเข้าใจกันบ้างนะครับอาจจะต้องถอยห่างกันเพื่อปรับอารมณ์ปรับความเข้าใจกันบ้างแต่ว่าก็ยังสามารถสานต่อไปได้อยู่ครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาขลุกขลักเกิดขึ้นบ้างนะครับก็ให้ระวังเอาน้ำเย็นเข้าลูบกันไว้เป็นหลักดีกว่านะครับก็ค่อยคุยค่อยเจรจานะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่สุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่7ดาบนะครับถือว่าวันนี้ชาววันอังคารให้ระวังปัญหาสุขภาพบ้างนะครับรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายก็ให้รีบทานยาพบแพทย์นะครับแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับรวมทั้งการเดินทางไปที่ไหนหรือว่าใช้ชีวิตในที่ทำงานหรือที่บ้านก็ให้ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยต่างไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาสู่ในแง่เลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคสำหรับชาววันอังคารนะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันอังคารในวันนี้คือหมายเลข86นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือ หมายเลข09นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข79นะครับ ก็คือ86นะครับ09แล้วก็79นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับถ้าผลไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันพุธกันต่อเลยนะครับว่าชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววัน พุธเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เลยต้องตั้งรับไม่เลยต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ คิงถ้วยถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางบวกขึ้นมาได้นะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ ในแง่ของการงานครับการงานของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ คิงดาบนะครับถ้าคิงดาบขึ้นมาแสดงว่า วันนี้ก็การงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งคนที่ค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนระดับกลางกลางได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่8ดาบนะครับถือว่าวันนี้ในแง่ของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังปัญหา ไม่ลงรอยกันในครอบครัวเกิดขึ้นได้นะครับ วันนั้นเวลาจะคุยกันเจรจากันต่างๆก็ให้พยายามต้องเสียอารมณ์เย็นเข้ารูปหน่อยนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ดาบนะครับถือว่าวันนี้ชาวโสดวันพุธก็ให้ระวังครับในแง่ของ ความสัมพันธ์ของ ชาวโสดวันพุธนะครับอาจจะมีเรื่องที่ผิดใจการต้องปรับความเข้าใจการอาจต้องถอยเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะครับเพื่อจะปรับจูนความเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามต้องเสียอารมณ์เย็นเข้ารูปนะครับทุกอย่างจะได้ผ่านพ้นไปได้นะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่8ไม้นะครับถ้า8ไม้ขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้ครับ ต่อมาเรามาสู่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคของชาววันพุธนะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข01ครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข55นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับจะเป็นหมายเลข72นะครับ01นะครับ55แล้วก็72นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธวันนี้นะครับ ก็ปรับใช้กันดูนะครับถ้าผลไงก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยนะครับ โอเคจากนั้นเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับว่าชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับเราก็เริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่6ถ้วยนะครับถ้า6ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ก็จะมีโชคลาภแบบกลางๆก็ได้นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาสู่ในแง่ของการงานนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่3เหรียญนะครับ3เหรียญถือว่าการงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ในแง่ของคนค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้ในแง่การงานนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่4หมายถือว่าวันนี้ความรักจะหวานชื่นดีนะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ ควีนเหรียญนะครับควีนเหรียญถือว่าวันนี้ชาวโสดวันพฤหัสก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ความรักไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงมากนะครับในแง่ของชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้ครับปรากฏว่าได้ไพ่9เหรียญนะครับถ้า9เหรียญขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันพฤหัสก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่มากครับไม่มีเรื่องห่วงในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข 92 นะครับ หมายเลขต่อมาจะเป็นหมายเลข 90 นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข 62 นะครับ 92 นะครับ 90 แล้วก็ 62 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาคอมเมนต์รับทราบด้วยกันนะครับนี่เราผ่านไปแล้วทั้งหมด5วันนะครับต่อมาเรามาสู่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับว่า ชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นอะไรบ้างนะครับ มีอะไรต้องตั้งรับมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์วันนี้นะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ ไพ่หนึ่งเด็กถือไม้ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางไปได้นะครับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The Hermit ถือว่าวันนี้การงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมทั้งการค้าการขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนระดับกลางๆนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่7ถ้วยนะครับถ้า7ถ้วยขึ้นมาถือว่าความรักยังหวานชื่นดีนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ ชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่5ดาบนะครับถ้า5ดาบขึ้นมาถือว่าวันนี้ชาวโสดวันศุกร์ก็ให้ระวังในแง่ของความผิดใจกันในแง่ของความสัมพันธ์ความคิดกันไว้บ้างนะครับเพราะนั้น จะคุยอะไรกันก็พยายามเอาใจเขาใส่ใจเราเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะครับจะได้ผ่านวันนี้ไปได้นะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีไม้นะครับถือว่าวันนี้ สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับชาวสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ก็หายห่วงในแง่สุขภาพได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลข16นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข77นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข87นะครับ16นะครับ77กับ87นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลงานก็มาเล่าสู่ฟังด้วยนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันเสาร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับชาววันเสาร์นะครับเราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Empress หรือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับ ชาววันเสาร์นะครับอาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่พอสมควรนะครับ จากนั้นเรามาสู่การงานครับ การงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ Justice ถือว่าการงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ การค้าการขายก็เช่นกันนะครับมีคนอุดหนุนค่อนข้างดีระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่5ถ้วยนะครับถ้า5ถ้วยขึ้นมาก็ให้ระวังหน่อยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมีเรื่องผิดใจกันในแง่ของความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะคุยกันยังไงต่างๆก็ให้ใช้สติค่อยคุยอารมณ์เย็นเขาลูกค่อยคุยค่อยเจรจานะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ ชาวโสดครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่6ดาบนะครับถ้า6ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาวโสดวันเสาร์ก็ให้ระวังในแง่ของความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาที่จะต้อง ปรับความเข้าใจกันพอสมควรนะครับแต่ว่า วันนี้ถ้ารู้สึกชาวน้ำเย็นเขารู้ว่าค่อยคุยค่อยเจรจากันบ้างถอยห่างกันบ้างก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ครับสำหรับชาวโสดวันเสาร์นะครับ ต่อมาในแง่ของ สุขภาพครับสุขภาพชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่6เหรียญถือว่าสุขภาพยังดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้ในแง่สุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่เลขนำโชคกันนะครับเลขนำโชคของชาววันเสาร์นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข49นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลข34นะครับ เลขหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข73นะครับ 49 นะครับ 34 แล้วก็ 73 นะครับ เป็นหมายเลขนำโชค สำหรับ ชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์รับทราบด้วยกันนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันในวันนี้พร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับ ดวงที่ทายไปถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงพูดถึงผู้ใดนะครับแต่ถ้าอยากให้ตรงกับดวงของท่านก็สามารถทำมาดูดวงการส่วนตัวได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับเพราะนั้นรีบกดติดตามกดสั่นกระดิ่งก็ระบบเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่นะครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็ขออวยพรทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังในวันนี้ประสบความทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับ ยังไงก็ตามเราจะพบกันอีกครั้งในคลิปหน้านะครับแล้วก็ยังไงวันนี้ก็สวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีนะครับ